นะครับแบงก์ชาติกับรัฐบาลนะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยสู้ดีลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีนั้นได้โพสต์ข้อความลงแอปพลิเคชัน X นะครับเมื่อคืนนี้นะครับว่าการที่แบงก์ชาตินั้นขึ้นดอกเบี้ยติดติดกันนะครับทั้งที่เงินเฟ้อติดลบกันติดต่อหลายเดือนนะครับไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ยังมีผลกระทบต่อประชาชนที่มีรายได้น้อยแล้วก็ เอส เอ็ม อี อีกด้วยนะครับ ต้องจับตาดูกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าสถานการณ์ระหว่างธนาคารกลางนะครับแบงก์ชาติกับรัฐบาลนะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยสู้ดีลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีนั้นได้โพสต์ข้อความลงแอปพลิเคชัน X นะครับเมื่อคืนนี้นะครับว่าการที่แบงก์ชาตินั้นขึ้นดอกเบี้ยติดติดกันนะครับทั้งที่เงินเฟ้อติดลบกันติดต่อหลายเดือนนะครับไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ยังมีผลกระทบต่อประชาชนที่มีรายได้น้อยแล้วก็ เอส เอ็ม อี อีกด้วยนะครับ เรื่องนี้นะครับต่อเนื่องเป็นกระแสเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับคุณหนุ่มเมืองจันทร์นะครับนักเขียนชื่อดังก็ได้มีการโพสต์นะครับแล้วก็ตั้งคำถามไปยัง แบงก์ชาตินะครับว่าแบงก์ชาตินั้นทำอะไรอยู่นะครับเนื่องจากว่ามีการแชร์ข้อมูลนะครับว่า กำไรของธนาคารพาณิชย์ในระบบนะครับของประเทศไทยนั้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสูงขึ้นไปถึง สองแสน ล้านบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกำไรที่ ขึ้นมาในระดับที่สูงมากนะครับในรอบหลายปีแล้วก็ได้มีการพูดถึงส่วนต่างนะครับระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้นะครับแล้วก็ได้พูดถึงสถานการณ์เศรษฐกิจซึ่งธนาคารนั้นปล่อยกู้ยากกว่าเดิมนะครับแต่ว่าผลกำไรนั้นกลับสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ได้มีการตั้งข้อข้อคำถามนะครับไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลแบงก์ชาติโดยตรงนะครับเมื่อวานนี้ก็ร้อนกันทั้งวันนะครับเพราะว่าเรื่องของ กำไรของธนาคารพาณิชย์นะครับได้ถูกพูดถึงโดยคนในรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็พูดถึงโดยที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับก็ได้พูดถึงธุรกิจที่ มีกำไรสูงแต่ไม่ได้ดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ แล้วนายกรัฐมนตรีก็มาปิดท้ายด้วย การโพสต์ข้อความนะครับกลางดึกเลยนะครับว่า หวังว่านะครับแบงก์ชาติจะช่วยดูแลประชาชนไม่ขึ้นดอกเบี้ยสวนทางกับอัตราเงินเฟ้อนะครับคือหลายเดือนที่ผ่านมานะอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยนั้นลดลงต่อเนื่องนะครับแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยนั้นขึ้นไปครั้งสุดท้ายก็คือเดือนกันยานะครับอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยของไทยนะครับเคยลดต่ำลงไปที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดนะครับตอนนั้นเครื่องมือทางการเงินนั้นก็ถูกนำมาใช้นะครับ คณะกรรมการนโยบายการเงินนั้นก็ลดดอกเบี้ยลงไปนะครับต่ำเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่จะค่อยๆขยับขึ้นมานะครับในช่วงเดือนสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นครั้งแรกนะครับขยับขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็ขยับขึ้นดอกเบี้ยมาตลอดนะครับ เป็นระยะเวลาติดต่อกันนะครับจนดอกเบี้ยนั้นอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือขึ้นไปครั้งสุดท้ายคือเดือนกันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็มี statement ออกมานะครับจากคณะกรรมการนโยบายการเงินว่าอัตราดอกเบี้ยในระดับที่อยู่ที่ สองจุดห้า เนี่ยนะครับถือว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมกับการขยายตัวของเศรษฐกิจในระยะยาวนะครับคือในช่วงที่มีการขยับขึ้นดอกเบี้ยมาต่อเนื่องนะครับของกนง.นั้นก็คือช่วงที่อัตราเงินเฟ้อนั้นสูงนะครับจากราคาน้ำมันนะครับราคาก๊าซธรรมชาตินะครับแล้วก็ค่าครองชีพอื่นๆที่มันสูงขึ้นนะครับตอนนั้นก็มีการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับทีนี้พอเริ่มการหยุดขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกันยานะครับอันนั้นเปลี่ยนรัฐบาลพอดีนะครับคือจะถ้าจำกันได้ก็คือว่าช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลคุณเศรษฐานั้นเข้ามารับหน้าที่นะครับแล้วก็แบงก์ชาติก็ขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็เกิดประเด็นขึ้นมาระหว่างธนาคารกลางแห่งธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับกับรัฐบาลมารอบหนึ่งแล้วนะครับและรอบนี้นะครับมาเกิดประเด็นขึ้นอีกนะครับในช่วงที่ มีการประกาศผลประกอบการของกำไรพาณิชย์ออกมานะครับก็ต้องดูต่อไปนะครับว่า action จากฝั่งรัฐบาลนะครับแล้วก็ฝั่งที่เป็นธนาคารแห่งประเทศไทยรวมทั้งธนาคารพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างนะครับในช่วงที่รัฐบาลกับธนาคารนั้นต้องร่วมมือกันแก้ปัญหาเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะครับแล้วก็หนี้ ในระบบทั้งในระบบแล้วก็นอกระบบนะครับซึ่งก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาเงี้ยครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการพูดกันไม่ไม่ตรงกันนะครับเรื่องของ สถานการณ์ดอกเบี้ยอย่างนี้ด้วยนะครับก็ต้องดูต่อไปนะครับยังไงเดี๋ยวช่องของเราจะติดตามความเคลื่อนไหวมานำเสนออย่างต่อเนื่องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน